พริกเราดกๆงามๆแบบนี้เลยครับ ทุกต้นเลยครับ หลายคนถามครับ ถามว่า มีอะไรดีทำไมปลูกพริกดกจังเลยครับ ไปดูสูตรฮอร์โมนไข่ที่ผมใช้อยู่ครับ ครับทีนี้มาดูฮอร์โมนไข่ที่ผมใช้ในการฉีดพ่นต้นพริกครับ ว่าฮอร์โมนไข่ที่ผมใช้นี่มีส่วนผสมอะไรบ้างครับเนี่ยที่เห็นเนี่ยครับไม่มีอะไรมาก มีไข่ครับ วันนี้เราจะใช้ไข่4ฟองครับ ไข่4ฟอง แล้วก็มีเนี่ยครับนมเปรี้ยว1ขวด ขวดใหญ่นี่ก็ได้ครับ ขวดแบบนี้ขนาดนี้ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังขวดหนึ่งครับแล้วก็มีอันนี้เป็นผงชูรส1ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายนี่ครับ1ช้อนโต๊ะ ใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงก็ได้ น้ำตาลทรายขาวก็ได้เหมือนกันครับ ได้แดงก็ยิ่งดีครับ แล้วก็มีเปลือกไข่ เปลือกไข่ก็คือไข่4ฟองเนี่ยครับที่เราใช้ทำวันนี้ผมมีตากแห้งไว้อยู่แล้วผมก็เอามาตำ4ฟองก็จะได้ประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ เครื่องปรุงก็มีแค่นี้เองครับฮอร์โมนไข่ของผมเดี๋ยวไปดูส่วนลืมไปดูตัวอย่างครับเนี่ยตัวอย่างที่ผมทำไปแล้วเนี่ยผมจะทำคลิปก็จะเป็นรุ่นต่อไปใช้ต่อจากตัวนี้ครับเนี่ยอันนี้ได้2วันครับ เราทำให้3วันก็ใช้ได้แล้วครับ เอาไปใช้ได้แล้วนี่ครับ ดูใกล้ๆครับ เห็นไหมครับ จะเห็นเชื้อเขาเรียกว่าสปอร์ครับมันขึ้นเนี่ยครับ เป็นแบบนี้เลยครับ อันนี้ผมเปิดไปรอบหนึ่งแล้ว ต้องพยายามคลายเกลียวบ่อยๆครับ เนี่ยครับ เป็นอย่างนี้เลยครับหอมครับหอมมากเลย หอม เนี่ยครับ ตัวอย่างที่ทำไปแล้วนี่ได้2วันครับ อันนี้จะทำใหม่ให้ชมกันว่าสูตรที่ผมใช้สูตรนี้ไม่ใช่สูตรของผมเองนะครับพอดีจากการที่ผมไปถ่ายคลิปตามโคกหนองนาหรือตามสวนต่างๆ ก็ไปเจอเขาใช้อยู่ ถามเขาเขาใช้อะไรทำไมพริกมะเขือเขาดกจังเลยครับเขาก็บอกสูตรว่าเป็นฮอร์โมนไข่ส่วนผสมของเขาเป็นอย่างนี้หลังจากนั้นผมก็เอามาใช้อยู่เรื่อยๆครับใช้ดีจริงๆครับ แต่ไม่ได้ทำคลิปสักทีครับเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยครับเนี่ยขั้นแรกไข่ครับ ไข่4ฟองดอกนี้เลยครับเปลือกเราเก็บไว้ใช้นะอย่าทิ้งครับมีประโยชน์เยอะ คนทำไร่ทำสวนทำเกษตรอินทรีย์ครับ เราไม่ใช้สารเคมีทำปลูกผักแบบปลอดสารเราต้องอาศัยพวกนี้แหละครับ บำรุง นะครับไข่4 ฟองครับ แล้วก็ตีไข่ให้แตกครับ น่าจะเห็นชัดนะครับ เอาละ ส่วนผสมต่อไปครับ น้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลทรายธรรมดาก็ได้ครับ1 ช้อนโต๊ะเหมือนกัน นะครับ ตามด้วยผงชูรสครับ1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็เปลือกไข่ที่เราตีแล้วก็ตีไว้แล้วครับ ผสมให้เข้ากันก่อน ตีให้ ผงชูรสเขาแตกครับให้ผงชูรสเขาละลาย นี่ครับแล้วก็ตามด้วย นมเปรี้ยวครับใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ เป็นยาคูหรือเป็นวีทาเก้นได้หมดครับใส่ไปขวดหนึ่ง แล้วก็ เครื่องดื่มชูกำลังครับ1 ขวด นะครับใส่ไปหมดเลย ครับ ทีผสมให้เข้ากันครับ นี่นะครับเราก็เตรียมขวดมาใส่ครับ เพื่อให้เทสะดวกแล้วก็เอากรวยมาครับ จะได้เทสะดวกสะดวก ได้ประมาณนี้ครับเนี่ย เปลือกไข่ก็ยังค้างอยู่ครับเดี๋ยวเราเอาใช้ช้อนตักเอา นะครับเปลือกไข่อยู่ในนี้แล้วก็ตักเอา จริงๆเอาเปลือกไข่เขาใส่เข้าไปในขวดก่อนก็ได้ครับตั้งแต่ยังไม่เปียกนะครับมันก็จะสะดวก แล้วเราค่อยเขย่าในขวดอีกทีนึง โอเคครับนี่ครับ เอาให้หมด เนี่ยครับ ใส่ขวดแล้วเราก็เขย่าอีกทีนึงครับ เนี่ยครับเขย่า แล้วก็ ทิ้งไว้3 วันก็เอาไปใช้ได้แล้วครับแล้วก็ พยายามคลายฝาขวดบ่อยๆนะครับเพราะเขาจะมีแก๊สครับเอาไว้ในร่มครับ เวลาใช้ก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะต่อ1ฝักบัวครับประมาณนั้นครับ หรือใช้2ช้อนโต๊ะก็ไม่เป็นไรครับใช้เยอะยิ่งดีมีประโยชน์ถ้าไม่กลัวเปลืองครับ ตรงนี้ใช้ดีครับถ้าไม่กลัวเปลืองแล้วก็ใช้สัก2ช้อนโต๊ะต่อ1ฝักบัวนะครับ ก็โอเคแล้วเป็นรสพืชผักของเรางามแน่นอนครับ เหมือนสูตรที่ผมใช้อยู่ครับโอเคขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ